รีวิว lion V แปด ความเร็วได้กี่ จี วิ่งได้กี่กิโล
ก็มาพูดถึงรีวิวทางด้านของเจ้า lion V แปด คันนี้นะครับ ก็เป็น ทรงที่เลียนแบบเวสป้านะครับ เวสป้า บี หกสิบ ประมาณนี้ นี่ครับขี่เก๋ไก๋ตัวนี้เป็นตัวจดทะเบียนไม่ได้นะครับ ตัวจดทะเบียนได้ก็ มีทรงเดียวกันเลย แต่ ใช้ชื่อว่า Mercury นะครับ ตัวนี้สเปคแบตก็คือ อ่าเป็นแบตตะกั่วกรดนะครับ เป็นแบตเตอรี่แห้งอ่ะขนาด เจ็ดสิบสองโวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ชาร์จเต็มก็ สี่สิบกิโลอ่ะ วิ่งได้ สี่สิบกิโล เดี๋ยวผมลองวิ่งให้ดู อันนี้มันมันลดนานแล้วนะ แบตอาจจะเสื่อมลงไปบ้าง อาจจะไม่ถึง แต่เดี๋ยววิ่งให้ดูอีกทีนึงครับ สีสันก็ประมาณนี้ ตัวนี้สีสวยเลยทีเดียวนะ สีออกแนว อิตาลีนะ อิตาลีอะไรเงี้ยไอ้ปกติตรงนี้ไม่มีนะครับ แหลกหลังไม่มี จะมีแค่เป็นตัวนี้ อันนี้ผมไป ให้ช่าง ฝีมือดีนะครับ สร้างงานขึ้นมาอีกที เป็นงานสแตนเลสนะครับ เอาไว้ใส่กล่องหลัง พกของไป ซื้อของตลาดได้ ตัวนี้ไฟรอบคันเป็น แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ใต้เบาะก็ประมาณนี้ ใส่ที่ชาร์จของมันได้นะครับ มีคัทเอาท์มีอะไร นะ ตรงนี้มีที่เก็บของ กระจกกระแจกนิดหน่อย เอ้ย ปึ๊บน่ะประมาณนี้นะที่เก็บของ มีฝั่งเดียวนะ อีกฝั่งหนึ่งไม่มี อืม อีกฝั่งหนึ่งไม่มี ตรงนี้จริงๆก็ไม่มีนะ ผมซื้อไอ้ ไอ้ตัวจุ๊บๆเนี่ยมาดูดติดเอา ใส่เวลาไปไหนมาก็ใส่กุญแจได้นะ กุญแจเปิดตรงนี้ อ่า อ่า เรือนไมล์ อันนี้เรือนไมล์ไม่เดิมนะ ผมมาใส่ใหม่ ก็ดีกว่าเดิมนะ เพราะมีตัววัดโวลต์ด้วย วัดโวลต์นี่สำคัญกับ รถไฟฟ้ามากเลยนะครับ ไอ้ ไอ้แบต ไอ้ตรงเนี้ย จะหมดจะเต็มอะไรไม่ต้องไปเชื่อมอะไร เราเชื่อโวลต์อย่างเดียวครับ ตีไปประมาณ ขี่ไปเหลือประมาณสัก หกสิบห้านี่ก็ชาร์จได้ อ่า โอเค มาดูทางด้านไฟนะครับ อันนี้เป็น ไฟหรี่นะครับ จะเปิดไฟ หน้า อ่า ไฟสูง อุ้ย กดผิด กดผิดนั้นไฟเลี้ยว นี่ไฟสูง โอเค อ่า มาดูไฟเลี้ยวบ้าง โอเค งานดีนะครับล้อสิบนิ้วนะครับ อ่าสเปคมอเตอร์นี่ก็ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์นี่เราไป เปลี่ยนแบตใส่ลิเธียมนี่วิ่งทางไกลได้สบายๆครับ โช้คอะไหล่เดิมก็ นะตามคุณภาพงานจีนครับยิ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 บมันจะมาวิ่งนะ จะมีเสียงอิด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 แล้วเราก็ไปหา อ่าเอาจารบีทาวไฟท้ายนะครับเอายังไม่ได้โชว์ไฟท้ายเดี๋ยวโชว์ไฟท้ายนิดนึง อ่า ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับเหมือนกัน มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วย โอเคนะครับรูปร่างรูปทรงก็ คือถ้าเกิดใครที่ไม่เคยขี่รถไฟฟ้าเลยแล้วมาขี่กันนี้ก็ไม่ต้องปรับตัวมากครับคือขามันวางได้ ปกติเลยคือปกติรถไฟฟ้าทั่วไป จะเอาแบตมาไว้ที่ที่ตรงเนี้ย เพราะนั้นที่ตรงนี้มันก็จะหนาขึ้นพอหนาขึ้นเราเอาขาขึ้นไปวางเดี๋ยว กล้องอันนี้นิดหนึ่งพอเราขาขึ้นไปวางเนี่ย นั้นมันก็จะนั่งยองๆไงเพราะว่าชันเข่าขึ้นอ่ะเพราะตรงนี้มันสูงขึ้น ถ้ารถไฟฟ้าทรงทั่วไปนะ แต่ทรงนี้ทำ ในแบบทรงรถน้ำมันเลยก็คือวางขาได้ปกติสบายๆโอเคนะง่ายๆแค่นี้ เดี๋ยวผมไปลองวิ่งให้ดูว่า ได้ระยะทางเท่าไหร่ต่อหนึ่งชาร์จนะครับต้องบอกก่อนนะคันนี้เป็น มือสองนะครับแบตก็เก่าแล้วล่ะแบตน่าจะเสื่อมมาแล้วล่ะแต่ก็ยังพอวิ่งได้ครับ ไปดูกัน อ๋อ ลืมบอกไปอันนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ แบตเต็มแล้วไปวิ่งให้ดู ปกติถ้าแบตหมดเลยเนี่ยชาร์จก็ใช้มาประมาณหก หก เจ็ดชั่วโมงนะพูดง่ายๆก็คือถ้าคนใช้อันนี้เป็นเป็นแบต แบตแห้งไงมันก็จะชูชาร์จนานกว่าลิเธียมนะ สำหรับคนใช้แบตแห้งก็ นั่นแหละใช้งานมาทั้งวันพอกลางคืนก็จอดเรานอนก็จอดชาร์จเช้าก็ชักออกง่ายๆครับดูแลง่ายๆอีกเรื่องนึงก็คืออย่าไปวิ่งให้แบตมันหมดจนแบบหมดเลยมันไม่ดีมันจะทำให้แบตเสื่อมไวนะครับ แล้วก็ วิ่งแล้วก่อนชาร์จก็พักรถนิดนึงให้แบตมันมันหายร้อนก่อนนะครับ จะได้ ช่วยยืดอายุแบตได้ ใช้งานนานๆนะ แบตก็จะ พักแป๊บเดียวสิบนาทีนี้ก็ชาร์จได้แล้ว หมายถึงเวลาที่เราวิ่งทางไกลเยอะๆนะแต่ถ้าเกิดวิ่งใกล้ๆห้าโลอะไรเงี้ยไม่ไม่เป็นไรชาร์จได้เลย หมายถึงถ้าเกิดอยากจะชาร์จนะแต่ถ้าเกิดเราวิ่งแบบลากยาวๆมาสามสิบโลกว่ายี่สิบโลอะไรเงี้ยมันมันแบตมันร้อนแล้วเราไปชาร์จเลยมันจะไม่ดีต้องพักแป๊บหนึ่ง โอเคไปเดี๋ยวไปลองครับ นี่เรามาลอง test กิโลเมตรกันนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมดูเอาใหม่เลยแล้วกัน อ่า จริงๆชาร์จเต็มมันอยู่ที่แปดสิบกว่านะอันนี้มาทิ้งไว้มันก็ มาเป็นตอนนี้กิโลอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็โวลต์อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า เรามาเริ่มดูกันเลยว่า วิ่งกัน ได้กี่กิโลนะครับต่อกันหนึ่งชาร์จนะครับแล้วก็ดูด้วยว่าแต่ละเกียร์ได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ ต้องบอกว่าความเร็วของรถนี่ตรงกับ จี พี เอส เป๊ะๆเลยนะครับ เป็นความเร็วแท้ๆเลยก็เดี๋ยวลองดูครับเริ่มจากเกียร์หนึ่งครับว่าความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ครับ เกียร์หนึ่ง สี่สิบเอ็ดนะครับจริงๆถ้าปล่อยไปมันก็ยังไหลเรื่อยๆแต่เราเอาที่สี่สิบเอ็ดแล้วกันเอาไปเกียร์สองครับ เกียร์สองได้ห้าสิบนะครับต่อไปเกียร์สามครับ ลากไปยาวๆเลยแล้วกันครับเกียร์สามมันก็ไหลมันไปเรื่อยๆนะครับรถ อันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับแบตตะกั่วกด มันไหลนะครับรถไฟฟ้ามันก็จะไหลไปเรื่อยไหลไป อันนี้เดิมๆเลยตีไปซะว่า อ่าหกสิบเอ็ดหกสิบสองนะ หกสิบสองแล้วกันเนาะ นี่คือนั่งขี่ปกตินะครับโต้ลมด้วยวันนี้ โอเคที่หกสิบสองแล้วกันครับเดี๋ยวก็จะลองขับต่อไปยาวๆดูนะครับ ก็ลองขี่เกียร์สามยาวๆเลยนะวันนี้จะเป็นขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน จะดูว่าแบตได้กี่กิโลนะครับกับการอัด ขับยาวๆด้วยความเร็วสูงสุดของรถนะครับ เรื่องโวลต์ของของ รถไฟฟ้านะครับถ้าขณะขับเนี่ยก็ยังยังไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากนะครับเพราะมันก็จะลดตามแรงบิดถ้าเราผ่อนแรงบิดมันก็จะกลับคืนสู่โวลต์ที่ ที่มันควรจะเป็นอยู่นะครับพอบิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงโวลต์ออกนะฮะเพราะฉะนั้นตอนขี่เนี่ย เห็นโวลต์ลดลงหรือว่าแบตลดลงไม่ต้องไปสนใจครับเพราะเราก็เอาตามเอาช่วงที่ปล่อยคันเร่งอ่ะนั่นคือ แบตของมัน ที่เหลือของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ถึงประมาณสัก หกสิบนะครับวันนี้ หมายถึงโวลต์เหลือหกสิบก็ค่อยพอจะดูว่าได้กี่กิโลนะครับ จะลองขับช้าๆให้ฟังเสียงมันจะมีเสียง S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  ของพวกโช้คพวกอะไรนะเดี๋ยวลองขยับให้มัน อันนี้ผมขย่มตัวนะเพื่อให้มันดังมันจะมีเสียงพวกนี้แหละ รถจีนนะเนาะ ผมยังไม่ได้ไล่ เช็ค ตรวจดู ไอ้ทาจระบี ส่วนที่ เนี่ยมันเสียดสีเนี่ย เดี๋ยวว่างๆก็ทำมั้ง แต่ถ้าขี่ทางตรงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดัง แต่ถ้าขยับเงี้ยเงี้ยเงี้ยเนี่ยเนี่ยโยกตัวเงี้ยเงี้ยดัง <laughs> โอเคครับไปครับเรื่อยๆดูว่าจะได้สักกี่กิโลวิวสวยนะแถวนี้วันนี้อากาศไม่ร้อนด้วย สำหรับการถอยหลังก็คือกด อาร์ ค้างแล้วก็กดบิดนะครับมันก็จะถอยเลย เห็นไหมไม่ต้องไปเค้น นี่ผมขับมาได้สักสิบหกกิโลกับสิบเจ็ดกิโลนี่ครับมีแบตกระพริบด้วย แต่ถามว่าความเร็วมันก็ยังไปได้ครับคืออันเนี้ยมันยังแบตมันยังไม่ได้หมดนะเพียงแต่ว่าเราไปบิดเค้นมันเนี่ยถ้าเกิดผมผ่อนคันเร่งนี่ก็คือ เนี่ย ระยะโวลต์กับแบตจริงๆก็คือเราต้องดูที่ระยะผ่อนคันเร่งครับเนี่ยยังครบอยู่เจ็ดสิบแอมป์เจ็ดสิบโวลต์ก็ยังขี่ได้สบายๆครับผม ไปครับไปต่อ กำลังจะเข้าสู่ยี่สิบกิโลนะครับตอนนี้ ยี่สิบกิโลไปแล้วนะครับ แบตก็ยังอยู่ที่หกสิบแปดโวลต์นะครับ ยังได้ไปเรื่อยๆ เข้าสู่สามสิบกิโลนะครับ <laughs> อันนี้แบตน่าจะใกล้ๆหมดแหละแต่ก็ ยังบิดได้ครับความเร็วก็ตกเหลือเนี่ยราวๆสี่สิบนะฮะ แต่แล้วขี่แบบไม่ไม่ต้องไปเค้นมันมากได้ครับขี่แบบเรื่อยๆ ผมวิ่งเกียร์สองไว้ต่อแล้วกัน ผ่านไปสามสิบสี่กิโลนะครับกำลังเริ่มถดถอยแล้ว <laughs> แต่ใกล้จะถึงบ้านแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพอแค่นี้ดีกว่านะครับ ประมาณ หกสิบห้าจุดแปด หกสิบหก โวลต์เนี่ย จริงๆมันยังไปได้อีกนะครับ แต่ขี้ขี้เกียจลากไม่ใช่ขี้เกียจลากเผื่อมันไปดับตอนไกลๆบ้านแล้วขี้เกียจเข็นครับ <laughs> เอาแค่นี้ละกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆไหลไปถึงบ้าน ตีไปว่าสักสามสิบห้ากิโลนะ โอเคครับถึงบ้านแล้ว ตีไปว่าประมาณสักสามสิบห้ากิโลเนาะ แบตเหลือหกสิบหกจุดแปดโวลต์ครับ โอเค ไปลองบิดแล้วเปิดกุญแจใหม่ อ่าหกสิบเจ็ดโวลต์ <laughs> โอเคครับ ยังนะครับยังเดี๋ยวเราไปต่อ อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอารถไปชาร์จที่ตึกดีกว่า นะครับ น่าจะเก็บประมาณสักเกือบสองโลครับ ไป โอเคครับมาถึงร้านแล้วนะครับ โอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยของหล่น เพิ่มอีกเกือบสองโลครับ เราก็จะมาสรุปการเดินทางกันที่นี่แล้วกันนะครับกับเจ้า Lion Mercury นะฮะ
ก็สรุปเจ้า Lion V แปด ก็จากการวิ่งยาวๆนะครับบิดแบบไม่ประหยัดแบตก็ได้ระยะทางที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวและความเร็วเฉลี่ยก็ตามนี้เลยครับสำหรับผู้ขี่หนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม